สวัสดีครับ มื้อนี้มาแบบด่วนๆครับเป็นฮานอยสายด่วนครับ เพราะว่ามื้อนี้ติดธุระอีหลีครับ ก็เลยลงมาแบบด่วนๆครับมื้อนี้แนวทางฮานอยวันที่ 15 มีนาคม 2567 ครับ พิเศษปกติ VIP ครับ เฉพาะกิจกะ บ่รู้ว่าสิทันบ่ครับ พิเศษ5ครับปกติ1 VIP 9ครับ เน้นๆครับเน้น11ครับ เน้น1รอง9ครับ3ตัวกับ519 509ครับ2ตัวเป็น59 51 19 09 05ครับ ครับเป็นแนวทางแบบด่วนๆครับมื้อนี้ ก็มีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เขามาทักมาทายครับ มาเป็นกำลังใจกันครับ มื้อนี้ เดี๋ยวสิลง ลาวอยู่ดอกครับ ก็สิลงลาวให้ FC ได้ ติดตามกันเด้อครับ มื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ